โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะใน Channel KidJaPhak เช่นเคยนะครับผมกับเกม ฟีฟ่า ออนไลน์3 นะก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา เปิดการ์ดดองเรียกง่ายว่าก็ดองมานานพอสมควรนะก็ไม่ได้เปิดเลยฮะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไอ้พวกนี้เหมือนกันนะที่มันมีสิทธิ์ลุ้นตำนานนะเผื่อแม่งจะได้ตำนานตัวใหม่ที่มึงเข้ามานะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปไล่จากไหนดีเอาผมจะคิดว่าเอาไอ้การ์ดที่ มันมักจะได้ตัวแพงๆแล้วกันที่คิดนะที่คิดโอเคก็ไล่ตั้งแต่นี้เลยแล้วกันส่วนไอ้พวก top 200 300นี่อาจจะไม่เอานะครับ top 200อะไรพวกนี้ไปรัวๆเลย5 ล้านครับปาติเอฟล่า เชสฟาบิกาสโอเค มาต่อที่ best นักเตะปีพิเศษ best 20นะไป โอ้โหเยเลมัน ก็ยังไม่มีตำนานโผล่มานะ top 30อันนี้มัน ลองเปิดดูก่อนลองเปิดดูก่อนเด็ดปะ จบเลยอันนี้จบละปิดเลย เอา top 20โอ้โหปาติกเวียร่า โอ้โหอีเนสตาสมัยยังผมเยอะนะฮะกูนากุเอโร พอฮะการ์ดแนวนี้ไม่เอาละเอาเป็นอันนี้แล้วกัน น่าจะเป็นพวก10 10 WC 14 WC อะไรพวกนี้นะฮะพวกปีบอลโลนั่นเองหลุยส์ซัวเรสเวสลีย์ชไนเดอร์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเอาหมดแล้ว มาอันนี้ก็จะเป็น แพ็ค นักเตะปีพิเศษเช่นกันแต่ best 30ไป โอ้โห นี่ best เหรอวะเนี่ยฮวนมาต้าปอโลมันดินี่ อาบูเมยัง โอ้โห พูดไม่ออกเอาอันนี้เลย ก็อันนี้ไม่รู้ได้มายังไงนะ ตัวนักเตะพรีเมียมระดับ6ดูดีจะพรีเมียมไหมโรมิโอลูกากู มอนเตริโว ไอเยลเบน โอ้โหมาเซโล โอ้โหดารอนกิฟสันสมัยอยู่แมนยูนะครับผมโอ้โหแต่ละตัว ไป อันนี้ ระดับ5นะเมื่อกี้ระดับ6ยังไม่มีอะไรโอ้โห ไอ้ที โอ้โหหลุยส์ซัวเรสมาว่ะ โอ้โหคริสติงคริสติงคริสติงใช่ตัวนี้ปะวะที่สูงๆเอา50อันนี้แล้วกัน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีธรรมดาปะใช่ปะ น่าจะแสงเยอะอยู่นะปีธรรมดาเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันก็ถูกลงหมดแล้วเอาค้าง คืออะไรครับค้าง โอ้โหแฮร์รี่เคน โอ้โหเจมี่วาร์ดี้เมื่อกี้ค้างวันหนึ่งโอ้โหเมซูโรซิลก็ยังมีแสงนะฮะโอ้โหซานจิโอมาเน่ โรเบโตฟิมิโน top 30กันบ้างนะครับผม top 30ไป เฮกเตอร์เบเยริน โอ้โหมาเซโล จอร์ดี้อาบา ดูเหมือนมันเนี่ยแหละ คริสเตียโนโรนัลโด โอ้โห ลุยส์ ซัวเรสว่ะ ได้แค่4ล้านกว่า top 5แล้วกัน top 5โอ้โห กาก้า โอ้โห ยันเลน ไอเยนเลเบน ริมพัน ริมพัน นี่แล้วกัน ได้จากการ ช่างมัน ได้จากทายผลบอลเอาง่ายๆ ดิมาเรีย โอ้โห เดียโก้ก็ดี รู้สึกแพงสุดแล้วมั้งเนี่ย 5,700,000 ตั้งแต่เปิดของดองมาไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ ของดองรอบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่อิตาลีกันก่อนแล้วกัน มันจะได้ตำนานตัวใหม่ไหม ไป รัวๆเลยกัน เฮ้ย โอ้โห เปียโลมาว่ะ โอ้โห ก็ยังดีอ่ะ โอ้ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะ ที่ผมเปิดการ์ดที่มันมีสิทธิ์ลุ้นตำนานหรือว่า World Legend แล้วก็ได้โบเบสมา นี่เป็นครั้งแรก โอ้โห แต่เป็นตัวกากสุดนะครับผม อังกฤษต่อไป ผมว่ามันจะมาอีก <laughs> ทิโอคอร์ด เวลูนี่ ดูว่าดวงเราจะหมดไป จอห์นสโตน วิงว่ะ ดิงวอเตอร์ เอ้ย ดื่มน้ำเลยทีนี้ ตำนานตัวใหม่รู้สึกว่าจะมีอาเจนอยู่นะ ไป โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย ตัวเดิมเลย ไป โปรตุเกส โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห ไม่ก็ขอเถอะ โอ้โห มีแต่ตัว 1,000 โอเคนะครับ ก็เนาะ หลังจากที่เราเปิดไปก็ยังดีได้ World Best มาตัวหนึ่งนะ จากของดองก็คืออังเดรเปโลเนี่ยยังไม่ถึง 100M เลย นอกนั้นก็ขยงขยะนะฮะ 5 ล้าน 3 ล้าน ล้านหนึ่ง โดยรวมแล้วก็ได้ประมาณ 100 กว่าล้านแหละ 100 กว่าล้าน อยู่ราว 100 กว่าล้าน 120 ล้านประมาณนี้ สำหรับของดองก็ถือว่าดีเนาะ ก็เน้นๆแล้วกันสำหรับ ใครที่แบบว่าไม่ใช่สายเติมเนาะ ผมก็ไม่ได้เติมสักเท่าไหร่หรอก ก็เราก็อาศัยเก็บรวบรวมการ์ดที่มันมีสิทธิ์ลุ้นแล้วก็เปิดทีเดียว มันก็จะทำให้อารมณ์แบบว่ามีสิทธิ์ลุ้นได้มากขึ้นนั่นเอง โอเค ครั้งนี้ก็ได้อาเดเปโลไป ก็จบกันไปนะฮะสำหรับคลิปเปิดของดองนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการให้ผมเปิดแพ็คหรือว่าตีบวกอะไรนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลย inbox เข้ามาที่เพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ฝากไปกดถูกใจด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็กิจกรรมครบ 10,000 ซับนะ ผมจะแจ้งทางเพจ ยังไม่ลืมฮะ กำลังอยู่ในช่วงวางแผนอยู่วางแผน โอเคครับ บาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ